ค่ะที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลากหลายหน่วยงานเลยเขาไปรื้อถอนเป็นโป๊ะน้ำตื้น
ครับ ฮะ เออ
โป๊ะน้ำตื้นที่ว่านี้เป็นเครื่องมือประมงแต่ว่าเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายนะคะมีอยู่ด้วยกันสิบจุดค่ะในทะเลอำเภอถลางนะคะดูปฏิบัติการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน
อืม
เรื่องของเรื่องเนี่ยได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านค่ะว่ามีการติดตั้งโป๊ะน้ำตื้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปรื้อถอนเครื่องมือประมงประจำที่หรือโป๊ะน้ำตื้นอันนี้เป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายนะคะที่ชาวประมงในพื้นที่ชายฝั่งอำเภอถลางเขาลักลอบใช้เครื่องมือมาจับสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งกันนะคะ ปฏิบัติการในการเข้าไปรื้อถอนโป๊ะน้ำตื้นในครั้งนี้เพราะว่าทางสำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านค่ะแล้วก็มีการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ด้วยไปเจอว่ามีชาวประมงลักลอบติดตั้งโป๊ะน้ำตื้นเนี่ยสิบจุดด้วยกันนะคะที่หลายๆหมู่บ้านของอำเภอถลางซึ่งผิดกฎหมายค่ะผิดตามประกาศของคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดภูเก็ตเรื่องกำหนดเครื่องมือทำประมงวิธีการทำประมงพื้นที่ทำประมงที่ห้ามทำการประมงในที่จับสัตว์น้ำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ นายเอกชัย ขออภัยค่ะนายเอกมัยมาลาหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ตบอกว่าการเข้ารื้อถอนโป๊ะน้ำตื้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบผู้ฝ่าฝืนอื่นอีกนอกจากสิบจุดนี้นะคะแล้วก็ไม่พบคนที่ออกมาต่อต้านการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่ว่าหลังจากนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือทางสำนักงานประมงจังหวัดก็ต้องกำชับไปยังเครือข่ายประมงพื้นบ้านช่วยกันสอดส่องดูแลที่สำคัญต้องทำความเข้าใจให้กับชุมชนทำประมงอย่างถูกต้องถูกกฎหมายด้วยต้องมีการส่งเสริมค่ะให้ชาวประมงนั้นหันมาใส่ใจอนุรักษ์ทรัพยากรให้มากขึ้นให้เกิดความยั่งยืนด้วย
ครับแต่หากพบว่ามีการกระทำผิดใน ลักษณะดังกล่าวนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ต หากว่าเป็นในพื้นที่อื่นก็แจ้งไปยังสำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ ส่วนไม้แล้วก็อวนทั้งหมดนะฮะที่ได้จากการรื้อโป๊ะก็จะยึดไว้เป็นหลักฐาน นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ถลางต่อไปด้วยนะครับ